สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาสายมูทุกท่านไปรู้จักกับคาถาบูชาดวงชะตากันค่ะ คาถาเหล่านี้สามารถสวดเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาของเราได้ เช่น ช่วงที่ดวงเราตก ทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ มนุษย์ทุกคนต้องมีช่วงที่ดวงขึ้นแล้วก็ดวงลงกันทั้งนั้น หรือแม้แต่การที่เราอยู่เฉยๆ ดวงไม่ได้ขึ้นหรือลง ก็สามารถทำการเสริมดวงได้เช่นกัน ซึ่งวิธีเสริมดวงชะตาของเราอีกวิธีหนึ่งก็คือ การสวดคาถาบูชาดวงชะตาค่ะ คาถาบูชาดวงชะตามีที่มาจากสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ที่ได้ถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งที่ออกทัพจับศึก เพื่อให้พระคาถาดังกล่าว คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย คาถานี้ยังเป็นตำรับเดียวกับคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ และเป็นตำรับเดียวกับหลวงปู่โง่นโสรโย วัดพระพุทธบาทเขารวกจังหวัดพิจิตรอีกด้วย คาถาบูชาดวงชะตาพิชัยสงคราม ให้สวดตั้งนะโม3จบก่อนนะคะ นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สะสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสติ ชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตจะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปาละยันตุ สัพพทาเอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสตถีภวันตุเม อานุภาพของคาถานี้ได้รับการยืนยันจากหลวงปู่โง่นโสรโยด้วยว่า สวดคาถานี้แล้วจะมีอานุภาพเหนืออริศัตรู เทวดาผู้เป็นใหญ่จะป้องกันภัย และบันดาลความสุขให้ เกิดลาภผลมั่งมีสีสุข หลวงปู่โง่นท่านเน้นย้ำให้สวดตามกำลังวันคือ วันจันทร์สวด15จบ วันอังคาร8จบ วันพุธ17จบ วันพฤหัสสวด19จบ วันศุกร์21จบ วันเสาร์10จบ และวันอาทิตย์สวด6จบค่ะ 2 คือคาถาเปิดดวงชะตา คาถาเปิดดวงชะตา หรือคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์เปิดโลก จะช่วยเปิดทางเสริมดวง และทำให้ชีวิตดีขึ้น เคล็ดลับการสวดคาถาบูชาดวงชะตานี้ เพื่อให้ได้ผลดี ผู้สวดควรทำทานและรักษาศีล ศรัทธาในพระรัตนตรัย สวดอย่างมีสมาธิ ตั้งใจในทุกคำที่สวด ก่อนสวดตั้งนะโม3จบก่อนนะคะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ให้สวดอย่างน้อยวันละ3จบ หรือสวดได้เรื่อยๆ เมื่อมีเวลาหรือนึกขึ้นได้ 3. พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ตั้งนะโม3จบแล้วสวดนะคะ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ความหมายบทสวดนี้หมายถึง ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล ทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภัยอันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ รวมถึงแก้เคล็ด เสริมดวง ช่วยให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนดวง สืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิ สงบนิ่ง อยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง หากภาวนาได้ทุกวันจะไม่ตกนรก เสกน้ำล้างหน้าทุกวัน กันโรคภัยไข้เจ็บ กันคุณไสยได้ทั้งมวล เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆทุกพระคาถา จะต้องตั้งจิตให้มั่น ตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้ง การใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ และที่สำคัญที่สุด ถือศีล5ข้อ หมั่นทำความดี สร้างบุญบารมี จะช่วยปกป้องคุ้มครองเราได้ตลอดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ